สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนสูตร OLL V2 นะครับ V2 สูตร OLL V2 นะครับมาดูกันว่าจะทำยังไงนะครับ เริ่มที่สูตรแรกกันเลย รูปโบครับ รูปโบที่เป็นประมาณนี้นะครับ มันจะมี2จุดอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างนี้กับจุดนี้นะครับ ก็เราจะใช้จุดนี้กันก่อนนะจุดที่เป็นสันนี้ ให้ทำรูปโบแบบนี้ครับ โอ้อะไรกันเนี่ย โอเคทำรูปโบแบบนี้นะครับ ทำรูปโบแบบนี้นั่นแล้วก็ทำประมาณนี้นะครับ เอาใหม่ครับผมบิดเล่น ทำอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ส่วน PLL นะครับ เดี๋ยวผมไปสอนในคลิปกันเอานะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนต่อไปก็รูปโบเหมือนกันแต่เราใช้จุดทางขวาทางซ้ายนะครับ ทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทำมั่วไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนึงนะครับ มันกลับมาเป็นรูปโบยังไงวะ อย่างนี้นะครับ ไม่ โอเคครับก็เป็นประมาณนี้แหละ โอเคครับ ส่วนต่อไปกันเลยนะครับ รูปปลาครับที่มีจุดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีรูปปลาที่หัน คือถ้ามีจุดอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าจะมีจุด ถ้ามีจุดอยู่ตรงนี้นะครับ รอกรณีต่อไป ถ้ามีจุดอยู่ตรงนี้ให้หันหัวปลาลงไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็หมุนแบบนี้นะครับ โอเคครับสูตรต่อไปกันเลย สูตรต่อไปครับเป็นปลานะครับ ที่มีจุดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างหน้ามีจุดอยู่ตรงนี้ให้หันหัวไปทางขวานะลงไปทางขวาแล้วก็ทำแบบนี้ครับ โอเคครับไปดูสูตรต่อไปกันเลย สูตรต่อไปครับเป็นรถถังไฟข้างนะครับ อันนี้รถถังนะครับให้หันหัวไปทางซ้าย แล้วก็เอาสีเหลืองมาข้างบนแล้วก็ทำแบบนี้ครับ เสือราคาสีเหลืองแนบแล้ว เราไปดูสูตรต่อไปกันเลย โอเคครับนี่เป็นหัวรถถังนะครับ ให้หันหัวรถถังไปทางขวา แล้วก็เอารถถังไปข้างบนแล้วก็ทำแบบนั้นประมาณนี้ครับ เต็มแล้วครับ ก็สูตรต่อไปกันเลยไหม เอายังไงเอาสูตรต่อไปกันเลยครับ ผมมีหลายสูตรนะวันนี้ สูตรต่อไปครับ PL ก็จะเป็นประมาณนี้ OL ครับมันทำแบบนี้ครับ มันเป็นรูปตัว P ครับก็คว่ำรูปตัว P ไว้ตรงนี้แล้วก็ทำแบบนี้ครับ มันก็จะมี3แถบไปตรงนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้มีอันเดียวครับ เรามาดูกัน วิธีการบิดก็บิดแบบนี้ครับ ได้ราคาสีเหลืองเต็มแล้วเริ่มไปดูสูตรต่อไปกันเลย เดี๋ยวหากันนะมันหายากมากสูตรนี้ โอเคครับเจอแล้วครับ เป็นรูปตัวทีแล้ว มันจะมีอยู่ตรงนี้ครับ จุดหนึ่งตรงนี้แล้วก็ จะมี2คู่ตรงนี้ครับ2คู่ แล้วก็จะมีจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการทำนะครับให้หันตัวทีลงมาคว่ำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปตรงนี้นะครับ ทำยังไงอะ ยังไงวะ จำไม่ได้ครับ เอาใหม่ครับขอใหม่นะ โอเคหันรูปตัวทีคว่ำมาแล้วก็ทำแบบนี้ครับ เอาตัวทีขึ้นข้างบนครับแล้วว่าจริงๆมันต้องหันตัวทีคว่ำมา ทำมานี้ครับ ก็ให้กดเหลืองเดิมแล้วก็ไปสูตรต่อไปกันเลยนะครับ น่าจะครบแล้วครับ ก็น่าจะครบจริงๆแล้วครับ เพราะว่าก็น่าจะมีแค่สูตรกี่สูตรไม่ผมจะบอกเลยว่ามีกี่สูตร 2 4 6 7 8ล่าสุดเขามี8สูตรนะครับ ก็ เป็น8สูตรนะตอนนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ เพิ่มขึ้นมาจากตอนนั้นแล้วก็ตอนนี้นะครับที่เพิ่มขึ้นมา คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ หวังว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ บ๊ายบาย